ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานออกมาแล้วว่ากองทัพไทยของเราชนะขาดหลังจากที่เมื่อคืนนี้มีการปะทะกับเขมรอย่างหนักหน่วงซึ่งผลลัพธ์เองก็คือไทยของเราครับสามารถยึดคืนพื้นที่ตลอดแนวชายแดนกว่าสามร้อยกิโลจากเดิมเนี่ยเขมรเขาก็คุมและก็ตั้งฐานที่มั่นนะครับแต่ว่าไทยเราพังราบเป็นหน้ากลองก็เรียกว่าข้อมูลจากวงในที่มีรายงานมาเนี่ยทหารของเขมรครับอาจจะดับสูญสิ้นกันทั้งกองพันเลยก็ได้โดยเฉพาะการปะทะกันล่าสุดเมื่อคืนนี้ที่หนักหน่วงมากนะครับถึงขั้น เอฟ สิบหก ของไทยเราใช้ไข่เบอร์ศูนย์เนี่ยจำนวน สองพัน ปอนด์เก้าร้อยกิโลส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับก็เป็นเกี่ยวกับการเจรจาหยุดยิงของไทยเรากับทางฝากฝั่งเขมรก็มีการเจรจากันออกมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งตอนนี้มีมติเอกฉันท์ครับบอกว่าต้องหยุดยิงและก็ห้ามเติมกำลังโดยข้อมูลทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่ต้องบอกเลยว่าจบแล้วแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่เชื่อใจเขมรไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะรุกคืบเราตลอดวินาทีถ้าเกิดว่าเราพลาดเราประมาทปั๊บเนี่ยเขมรเห็นช่องเขาก็จะเอาเลยนะครับไม่ได้สนใจ เอ็ม โอ ยู ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นคือฉันอยากได้ตรงนี้เนี่ยฉันจะทำยังไงก็ได้ที่จะได้มันมานี่คือการรบของเขมรที่ไม่ได้สนอะไรเลยไม่ได้สนเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับการละเมิดเกี่ยวกับกฎเกณฑ์และล่าสุดครับก็มีรายงานออกมานะครับกับการที่กองทัพไทยเรานั้นต่อต้านเขมรเนี่ยถึงห้าวันด้วยกันก็กลายเป็นว่ายึดได้ทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดพื้นที่ในสมรภูมิรบตลอดแนวชายแดนซึ่งในสิบเอ็ดพื้นที่นั้นครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์และส่วนใหญ่เนี่ยเขมรเนี่ยก็มีการตั้งฐานทัพเอาไว้แล้วแต่ว่าล่าสุดไทยเราโอ้โหมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่เราสามารถต่อต้านและก็บุกยึดได้สำเร็จนะครับทีแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องการที่จะรุกคืบแบบนี้แต่ว่าฝั่งของเขมรเนี่ยเขาไม่สนอะไรเลยรุกคืบกับเรามาเราเองก็ต้องตอบโต้แล้วสุดท้ายตอบโต้ไปตอบโต้มาครับยึดได้ทั้งหมดสิบเอ็ดพื้นที่โดยพื้นที่แรกครับก็เป็นพื้นที่ภูมะเขือที่ก่อนหน้านี้เขมรเนี่ยก็ตั้งฐานทัพประมาณสิบปีได้กับพื้นที่ภูมะเขือนะครับอีกพื้นที่หนึ่งครับพื้นที่ที่สองที่เรายึดได้ก็เป็นช่องอานม้าซึ่งช่องนี้ก็ดุเดือดมากกับสถานการณ์เมื่อคืนรวมไปถึงพื้นที่ปราสาทตาเมือนอันนี้เราก็ยึดได้เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมอันนี้เนี่ยเราก็ยึดได้ซึ่งเป็นการป้องกันเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ได้เปรียบส่วนอีกพื้นที่หนึ่งพื้นที่ที่สี่ครับก็เป็นปราสาทตาควายซึ่งพื้นที่นี้ต้องบอกได้เลยว่าทหารไทยของเราเนี่ยรบแบบมันนรกแตกนะครับคือไม่ได้กลัวเขมรเลยออกจากบังเกอร์กำบังและก็ยืนเป็นแนวราบเนี่ยใส่กับทหารของเขมรส่วนพื้นที่ที่ห้านะครับก็เป็นช่องบกซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญจริงๆในช่องบกเนี่ยทหารส่วนใหญ่ครับก็เป็นทหารพรานที่ปะทะในส่วนของแนวหน้าอีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นพื้นที่โดนตวนพื้นที่ที่เจ็ดเนี่ยเป็นพื้นที่สัตตสูมครับพื้นที่ที่แปดเป็นพื้นที่ช่องจอมพื้นที่ที่เก้าเป็นพื้นที่ช่องสายตะกูพื้นที่ที่สิบครับเป็นพื้นที่พระวิหารและก็พื้นที่ที่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นพื้นที่พลานยาวโอ้โหปะทะกันเดือดมากนะครับไม่ใช่เพียงแค่ สามสี่ จุดหรือว่า ห้าหก จุดนะ แต่ว่าปะทะกันถึง สิบเอ็ด จุดที่เราสามารถยึดพื้นที่คืนไว้ได้ โดยถ้าเกิดให้นับเป็นกิโลครับ เราสามารถยึดคืนพื้นที่ตลอดแนวชายแดนได้เกือบ สามร้อย กิโล เริ่มตั้งแต่ช่องบกครับมาสิ้นสุดที่ช่องสายตะกู ก็เรียกว่าเป็นความสำเร็จของกองทัพไทยเราที่ชนะขาดในการปะทะกับฝั่งของกัมพูชา แต่ว่าฝั่งของกัมพูชาเองครับก็ไม่ได้มีรายงานแบบนี้ออกมานะ ทั้งเรื่องของการสูญเสียทหารเนี่ยกี่คนก็ไม่มีรายงาน หรือว่าในพื้นที่ตลอดแนวชายแดนเนี่ยยึดได้กี่ส่วนยึดได้กี่จุดเนี่ยก็ไม่ได้มีรายงานออกมา นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ไทยเรารายงานครับเป็นเรื่องจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อคืนนี้เนี่ยยังมีเรื่องที่น่าตกใจอีกหนึ่งเรื่องก็คือกองทัพภาคที่สองครับออกมาเปิดเผยว่าได้ตรวจพบโดรนไม่ทราบฝ่ายบินอยู่เหนือที่ตั้งทางทหารครับตรงสนามบินตามแนวชายแดนหลายแห่งเลยกับสถานการณ์เมื่อคืนนี้นะครับก็มีการเร่งตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของ และก็ยังมีการสรุปสถานการณ์ล่าสุดออกมาครับตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งกองทัพบกก็ได้บอกว่าหลังจากเวลาเที่ยงคืนครับก็ยังพบเห็นการคุกคามของกองกำลังกัมพูชาในเจ็ดเหตุการณ์ด้วยกัน ซึ่งเหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดการปะทะกันด้วยปืนเล็กที่เนินโนเนมทางทิศตะวันตกของช่องบกเอง ส่วนพื้นที่ที่สองครับก็เป็นช่องอานม้าที่ปะทะกันในเวลาตีห้านะครับเกิดการปะทะด้วยการยิงอาวุธสนับสนุนปืนใหญ่ สิ้นสุดในเวลา เก้านาฬิกาทั้งสองฝ่ายเนี่ยจัดตั้งชุดประสานงานบริเวณทิศใต้ของช่องอานม้าและก็ตึงกำลังกันไว้ ส่วนช่องที่สามครับก็เป็นพื้นที่ซัมแตนะที่เกิดการปะทะกันแต่ว่าฝ่ายของเรานั้นสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้นะครับและก็มีพื้นที่ที่สี่ก็เป็นช่องตาเท่าโดยมีการตรวจพบการนำพาหนะพร้อมกับกำลังพลเคลื่อนย้ายเข้ามาในพื้นที่ ปัจจุบันกำลังดังกล่าวก็วางกำลังอยู่บริเวณปากช่องตาเท่านะครับส่วนพื้นที่ที่ห้าครับก็เป็นพื้นที่ภูมะเขือฝ่ายของกัมพูชาเองยังคงลาดตระเวนโดยรอบภูมะเขืออยู่ และก็ใช้อาวุธวิถีโค้งเนี่ยโจมตีฝ่ายเราในช่วงเวลาตีหนึ่งของวัน ส่วนพื้นที่ที่หกครับก็เป็นปราสาทตาควายและก็ปราสาทตาเมือน ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังคงวางกำลังควบคุมพื้นที่ และก็พื้นที่ที่เจ็ดตรวจพบอากาศยานไร้คนขับไม่ทราบฝ่ายบินอยู่เหนือฐานที่ตั้งของทหารไทยเราและก็สนามบินตามแนวชายแดนหลายแห่งเลยปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าคนใดของใครเป็นเจ้าของกันแน่กับโดรนลำนี้ ซึ่งมีหลายลำนะครับไม่ใช่เป็นแค่ลำเดียวด้วย ถ้าเกิดให้เดาเลยเนี่ยเป็นของเขมรอย่างแน่นอนนะครับเพราะมันไม่มีใครที่จะมาบินโดรนตอนกลางคืนตอนที่มันสู้รบกัน นอกจากว่าฝ่ายศัตรูของไทยเรา นี่ก็คือการอัปเดตจากกองทัพบกนะครับหลังจากที่เวลาเที่ยงคืนเจรจาหยุดยิงกันแล้วเนี่ยเขมรก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับยังประชิดชายแดนของเราทั้งเจ็ดพื้นที่ แต่สุดท้ายแล้วไทยของเราก็ยังโชว์ความแข็งแกร่งทั้งการป้องกันทั้งการรุกคืบทั้งการตอบโต้ ยึดได้ทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดสมรภูมิซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่สุดยอดมากๆแล้วก็ตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับกับผลการหารือระหว่างแม่ทัพภาคที่สองกับผู้บัญชาการภูมิภาคที่สี่ของฝั่งกัมพูชาโดยก็มีการสรุปผลการประชุมออกมาแล้วนะครับก็มีเจ็ดกฎเหล็กที่ต้องหยุดยิงกันระหว่างแนวชายแดนตรงบริเวณพื้นที่ทั้งสองฝ่ายฝั่งของไทยเราครับก็นำทัพมาโดยพลโทบุญศิลป์พาดกลางแม่ทัพภาคที่สองฝั่งของเขมรครับก็เป็นพลเอกโปเฮงและก็ได้ข้อสรุปออกมาแล้วครับบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งนั้นตรงส่วนของคลองลึกจังหวัดสระแก้วแม่ทัพภาคที่หนึ่งเองครับก็ได้หารือกับฝ่ายกัมพูชาและก็เห็นชอบให้งดเคลื่อนไหวกำลังเพื่อลดความหวาดระแวงรวมไปถึงอนุญาตให้ผู้บังคับบัญชาในแต่ละระดับนั้นติดต่อกันโดยตรงได้เมื่อมีเหตุจำเป็นส่วนในพื้นที่กองทัพภาคที่สองตรงช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ครับก็เจรจากันทั้งสิ้นเนี่ยคือยุติการยิงทันทีห้ามใช้อาวุธหรือว่ากำลังกับพลเรือนงดเสริมกำลังครับห้ามเคลื่อนย้ายกำลังในลักษณะยั่วยุรวมไปถึงอำนวยความสะดวกในการส่งกลับผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตและเห็นชอบจัดตั้งชุดประสานงานระดับพื้นที่ฝ่ายละสี่คนส่วนอีกพื้นที่หนึ่งก็มีการปะทะเหมือนกันนะครับบริเวณชายแดนตราดจันทบุรีโดยพื้นที่นี้เนี่ยผู้บัญชาการของไทยเราก็มีการจัดประชุมระบบออนไลน์กับภูมิภาคทหารของกัมพูชาและก็เห็นชอบแนวทางเดียวกับกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับก็คือหยุดยิงทันทีและงดเคลื่อนไหวกำลังตามแนวชายแดนซึ่งก็เรียกได้ว่าเราเอาหมดทุกอย่างเลยครับขอแค่ไม่เสียเปรียบเพราะตอนนี้เราได้เปรียบได้กำไรแบบเน้นๆเลยกับพื้นที่ที่สามารถยึดมาได้ถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงเด็ดขาดเนี่ยก็ต้องรอเขมรด้วยนะครับเราจะไปไว้ใจเขมรไม่ได้เหมือนกันเพราะมันเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งกันอยู่แล้วกำลังทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังมีการตึงกำลังถ้าเกิดว่าเขมรมายั่วยุมายิงปืนมายิงอะไรใส่เรามันก็ต้องสวนเจ็บกันบ้างแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ผมคิดว่ากัมพูชาเขานำกำลังมาก่อนที่จะเจรจานะครับก็คือการงดเสริมกำลังซึ่งในเราเนี่ยถามว่าเสริมกำลังขนาดนั้นไหมก็มีการเสริมบ้างแต่ว่าฝั่งเขมรนั้นขนมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับคือเอากำลังมาเยอะมากแล้วพอการประชุมแบบงดเสริมกำลังเนี่ยก็ห้ามให้มีกำลังทหารเนี่ยหรือว่ายุทโธปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปในพื้นที่พิพาทเพื่อป้องกันการยกระดับความรุนแรงของสถานการณ์แต่ว่าเขมรนั้นเขาขนไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือห้ามเคลื่อนย้ายกำลังก็หมายความว่าจะไม่มีการเคลื่อนกำลังพลภายในพื้นที่พิพาทชายแดนที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือว่าเพิ่มความตึงเครียดซึ่งจะช่วยรักษาสภาพพื้นที่ให้เป็นปกติส่วนอีกข้อหนึ่งที่ผมชอบมากก็คืออำนวยความสะดวกการส่งกลับนะครับก็ต้องบอกเลยว่าทหารของเขมรนั้นจะมาขนเอาหรือเปล่าเพราะตอนนี้เสียชีวิตกันเยอะมากโดยเฉพาะเมื่อคืนที่โดน เอฟ สิบหก เราบอมแบบไม่ยั้งมือก็เรียกว่าการประชุมนี้ครับเป็นการประชุมครั้งที่สองเท่านั้นครั้งแรกเนี่ยประชุมหยุดครั้งแรกเนี่ยก็เป็นการประชุมหยุดยิงครั้งที่สองก็เป็นการประชุมระหว่างแม่ทัพภาคครั้งที่สามครับจะมีการประชุมอีกก็คือ จี บี ซี ซึ่งเป็นการประชุมระดับสูงระหว่างไทยกับกัมพูชาที่กำหนดไว้ในวันที่สี่สิงหาคมนี้เพื่อให้ข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยรับการรับรองและก็มีผลบังคับใช้ในระดับนโยบายของทั้งสองประเทศต่อไปนี่นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดโดยจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้ เราพังราบเขมรได้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นกองทัพอากาศที่ส่งฝูงบิน เอฟ สิบหก และก็กริพเพนเข้า support ภารกิจภาคพื้นในลักษณะการโจมตีเป้าหมายทางทหารที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของไทยอย่างแม่นยำในการทำลายคลังอาวุธเอยและก็ส่วนควบคุมการรบของฝ่ายตรงข้ามพร้อมกับปฏิบัติการทั้งกลางวันและกลางคืนโดยมีการประเมินผลด้วยระบบข่าวกรองและเทคโนโลยีที่ทันสมัยไล่มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับทัพอากาศของเราเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มไม่มีผ่อนขึ้นบินกันทุกวันเพื่อที่จะลดความเสี่ยงต่อแนวหน้าของเราและก็ต่อพลเรือนของไทยเราและสิ่งที่ไม่อยากพูดที่สุดครับก็คือในการปะทะกันเมื่อคืนนี้ทหารกล้าไทยเราเสียชีวิตไปทั้งหมดสามนายในสมรภูมิตาควายกับตาเมือนธมที่เราเดิมพันแลกชีวิตครับเพื่อที่จะแลกแผ่นดินกลับคืนมาซึ่งปัจจุบันทั้งหมดนับตั้งแต่การปะทะกันในวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมไทยเราก็สูญเสียทหารไปแล้วทั้งสิ้นเนี่ยสิบสี่นายด้วยกันก็ขอส่งแรงใจเชียร์ให้กับครอบครัวและก็สาวดีทหารกล้าทุกนายด้วยและผมเองก็เชื่อว่าเขมรอาจจะยังไม่หยุดแค่นี้นะครับก็ต้องประคองตามดูกันต่อตามติดนะถ้าเกิดไม่ตามติดเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเขมรเขาเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนไปทันทีนะครับเปลี่ยนสีเร็วมากซึ่งยังไงรอชมรอติดตามกันได้รออัปเดตกันอีกรอบนึงว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปที่แน่ๆเนี่ยในช่วงมืดของวันนี้เนี่ยต้องรอติดตามและก็เฝ้าระวังไว้ให้ดีนะครับเขมรอาจจะมาแบบไม่รู้ตัวก็ได้ก็รอตามข่าวอัปเดตกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย